โอเคสวัสดีครับ วันนี้ก็มาชมตัว Temp E ห้า ซี ซี นะครับ ว่าจะมาสั่ง Solid State Relay นะครับ แบบ สี่ยี่สิบ อันนี้น่าจะจะไม่เคยลงคลิปให้ดูเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะสั่งไง ก็จะมีตัว ตัวนี้เป็นตัว Solid State Relay นะครับ ที่จ่ายให้กับฮีเตอร์นะครับฮีเตอร์อยู่นี่เนาะ นี่ก็จะมีฮีเตอร์ เดี๋ยวผมลองให้ดู นี่คือแท่งฮีเตอร์นะครับ นี่คือแท่งฮีเตอร์ แท่งฮีเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับ แท่งฮีเตอร์เนี่ยอยู่ปลายไขควงเนาะ ตอนนี้เป็น ตัว thermofuse นะครับ ก็ไว้อุณหภูมิเกินกระแสเกินตัวเป็นฟิวส์ตัวหนึ่งก็คือมาวัดเป็น safety แล้วก็จะมี thermocouple อยู่ตรงนี้นะครับ วัดค่า feedback กลับเข้ามา temp ตัวนี้ก่อนแล้วผม transfer เข้ามาตัว temp ตัวที่สอง Solid State ทั่วไปมันจะเป็นสัญญาณที่มันรับ อันนี้รับค่าอยู่ที่ตัวเดี๋ยวแกะให้ดู อันนี้มันทำงานอยู่นะเนี่ยสังเกต Solid State ทั่วไป จะรับสัญญาณอยู่ที่ Input นะครับ ห้า ถึง ยี่สิบสี่ โวลต์ วี ดี ซี นะครับ เพื่อสั่งให้ฮีเตอร์ทำงาน แต่ว่าเราจะจ่าย สี่ยี่สิบ ออกมานะครับ temp ตัวนี้ ส่งสัญญาณออกมาคืออยู่ตรงนี้นะ สี่ยี่สิบ มิลลิแอมป์ครับ อ่า E ห้า ซี ซี นะครับ สี่ยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ ส่งไปไหนครับ เนี่ย นี่นะ คู่นี้นะครับ ส่งยี่สิบออกมาออกมาปุ๊บมาเข้า terminal แล้วก็มาเข้านี่นะ นี่ครับ ตัวนี้เป็น <coughs> เขาเรียกว่า Cycle Control นะครับ ส่งสัญลักษณ์ สี่ยี่สิบ นะครับ และตัวนี้จะเชื่อมต่อกับ Solid State ตัวนี้ ถ้าเขาเลี้ยงใช่ไหม เขาเลี้ยงเขาจะไฟกระพริบ โอเค เขาจะเชื่อมต่อยังไง ตัวนี้ต่อได้ทั้งฮีเตอร์ที่เป็น Single Phase แล้วก็ฮีเตอร์สามเฟสเนาะ ก็อันนี้เดี๋ยวมันเป็นขอแกะนิดนึง เดี๋ยวฟ้าก่อนนะ มันเป็น terminal ที่ที่เชื่อมกับตรงโน้นนะครับ โอเค ตรงนี้มันจะมี terminal เชื่อมกันอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวกลัวมีไฟนะครับเนี่ยเชี่ยวจริงๆมันจะแกะฝาตรงนี้ออก โอเคอาจจะผมอธิบายแล้วกัน terminal ตรงนี้ อือฮึได้ไหมโอเค อยากให้ดูข้างในดีกว่า เป็นยังไง ผมปิดไฟก่อนแล้วกันนะ ปิดไฟก่อน ปิดไฟก่อน เดี๋ยวมันดูด ต้องออกตรงๆ โอเค แล้ว โอเค มันอยู่อย่างนี้ เปิดไฟก่อน เปิดไฟก่อน เดี๋ยวไฟมันดูด โอเค มาดูตัวนี้นะครับ ก็ถ้าท่านไหนไม่เคยใช้ก็ อันนี้มันปัญหาอุณหภูมิสวิง อุณหภูมิไม่นิ่ง วิธีตัวนี้ก็คือเป็นใช้ตัวนี้นะครับ จี สาม สอง เอ ขีด อี เอ นะครับ เป็น Cycle Control นะ เป็นของ Omron นะฮะ ตัวนี้จะรับสัญญาณจาก พี แอล ซี หรือ Temp นะครับ เป็น สี่สิบ นะครับ แล้วเขาก็จะมาสั่ง Solid จี สาม สอง พี เอ เนี่ย เราจะใช้รุ่นไหนก็ได้ กี่แอมป์ก็ได้ แต่ว่าผมใช้ สี่สิบ แอมป์ มันมีตั้งแต่ สิบ ยี่สิบ นะครับ กี่แอมป์ก็ไปเลือกตามโมเดลตัว จี สาม อี เขาจะคุยกันยังไงนะครับ ตัวนี้เราสามารถใช้ จี สาม พี เอ เนี่ย ได้ถึง สาม ตัวนะ โอเค มาดูกันข้างใน พอเปิดฝาออกมาปุ๊บนะครับ นี่พอเปิดฝาออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ <coughs> คู่ล่างนี้ก็คือต่อไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้ามานะครับ คู่นี้ก็เห็นไหมครับ terminal นี้มันจะมาเชื่อมกับตัว เดี๋ยวนี้มันคนละชิ้นนะครับ ตัวนี้เชื่อมกับตัวนี้ให้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเชื่อมกับตัวนี้ให้นะครับ ตัวนี้ก็ทำงานอยู่ ตัวบนก็จะรับช่องนี้ก็รับ สี่สิบ เข้ามานะครับ นี่ไง โอเค มันก็ทำงานนะครับ ตัวนี้ก็จะเอาเป็นลายนะวิ่งมาปุ๊บ ก็จะมาเอา neutral เนี่ยก็ไปรอที่การ แล้วก็ผมก็มีรีเลย์ เอ็ม วาย เป็น safety อีกทีนึงนะครับ ก็เลยตัวนี้ผมทำเป็น safety เนาะ คือปกติถ้าเป็นระบบที่จะต้องสั่นหน่อยก็ไปครับ ก็อยากให้ดูแบบเรียวๆ ปิดเข้าไป จะเป็นสองตัวนี้นะครับ นี่ระบบรันอยู่เนาะ ทำไมผมต้องมี temp สองตัว เพราะว่าผมให้ตัวนี้เป็น safety นะครับ อันนี้เดี๋ยวขยับ จะตกแล้ว นี่เป็นฮีเตอร์ของจริงนะ อาจจะร้อนหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปก่อน มันมี มันเป็นของจริงนะ มันร้อนจริงๆ ไม่ได้แบบนี้ครับ ไม่ได้จำลองนี่คือของจริงนะ โอเค ส่วน terminal คร่าวๆนะครับ มันก็จะเลี้ยงนะครับ ถ้าท่านไหนเจอปัญหาว่า อุณหภูมิที่เครื่องจักรมีปัญหา แนะนำนะครับให้ใช้ เพราะมันเป็น linear เนาะตัวนี้มันรับสี่สิบแล้วก็แปลงเป็น linear มา เดี๋ยวมาดูวงจรคร่าวๆแล้วกันนะครับ นะครับ ตัว อี สาม พี เอ นะ มันก็จะรับสัญญาณ ก็จะเชื่อมกันกับตรงนี้นะครับ ก็จะจ่ายมาเข้า สี่สิบ รับ สี่สิบ มาจาก พี แอล ซี หรือ temp ก็ได้นะครับ แล้วก็มีลายวิ่งมาฟืบมาเข้าตัวฮีเตอร์นะครับ ผมก็จะมีตัวเทอร์โมสตัทอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะได้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา มันก็จะเป็นฟิวส์ตัวหนึ่งนะครับ เอ่อเรียกว่า thermofuse เนาะ แล้วก็มีรีเลย์ที่เป็น safety กับ อาร์ หนึ่ง ก็มี neutral ผมก็จะมี temp ที่เป็น safety ตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็ transfer output ไปเข้าตัว temp อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะส่งสัญญาณอันนี้เป็น safety ว่าถ้ารีเลย์ตัวนี้ทำงานนะครับ ก็จะมาตัดตัวนี้ออกเพื่อไม่ให้อุณหภูมิเกินนะครับใช้สับหนึ่งมาเป็น safety นะครับ มันก็จะเป็น linear แบบนี้นะครับ ข้างในตัว temp ก็จะมี พี ไอ ดี นะครับ มี พี ไอ ดี นะครับ ส่วน พี ไอ ดี มันก็จะทำเรื่องที่ auto tune ให้เราแบบ real time นะครับ ก็โมเดลนี้ก็เป็น จี สาม พี เอ นะครับ รับ สี่สิบ คู่กับ G อันนี้คือ จี สามสอง เอ ขีด A นะ จี สามสอง เอ ขีด E รับ สี่สิบ แล้วก็เชื่อมตรงนี้กัน ตัวนี้เลือกเป็น จี สาม พี เอ จะเป็น สิบ แอมป์ ยี่สิบ แอมป์ สี่สิบ แอมป์ ก็เลือกได้นะครับ ต่อได้หลายส่วน โอเค เดี๋ยวมาให้ดูตัวนี้นะครับ ก็จะต่ออย่างนี้นะครับ เป็นฮีเตอร์ นี่ ตัวนี้ก็จะมาจากตัว temp นะครับ หรือ พี แอล ซี เนาะ ก็จะมาเข้า จี สามสอง แล้วก็ฮีเตอร์ตรงนี้จะเป็นต่อแบบเดลต้านะครับ คือว่าถ้าใช้ตัวเดียวก็คือมีแค่ตัวนี้ตัวเดียว อืมนี่ก็จะเป็นเหมือนก็เป็น jumper ทะลุมาเฉยๆนะครับนี่ โอเคก็ ให้เห็นภาพรวมว่ากรณีที่อุณหภูมิมีปัญหา สวิงเยอะนะครับ ก็แนะนำให้ใช้ตัว ก็เรียกว่าอะไร Cycle Control Unit นะครับ คู่กับตัว Solid State นะครับ ส่วนใหญ่เราจะเอา เราจะเอาตัวนี้นะครับ รับโดยตรงจากพวก temp ตรงๆเลยนะครับ มันก็จะสวิงนะ อันนี้สังเกตนะ มันเลี้ยงอยู่นะครับ มันจะสี่สิบเป๊ะเลยนะครับเห็นไหม อุณหภูมิมันจะเลี้ยง จะเลี้ยงอุณหภูมินะครับ นี่คือแบบ นี่ output on มันไม่สวิงนะครับ เห็นไหมนิ่งเลยนะครับ เห็นไหมเห็นไหม นี่คือมันมันเลี้ยงนะฮะ มันเลี้ยง ลองปรับขึ้นไปดูใช้ดูสักเป็นสี่สิบ สี่สิบห้าแล้วกันนะโอเค มันจะเลี้ยงไหม สี่สิบห้าปุ๊บ สังเกตตัวนี้ครับเห็นไหมครับ นี่คือเขาเลี้ยงนะ ไฟแดงๆเห็นไหมครับ นี่ นี่ก็หยุดแล้ว เพราะว่ามันจะใกล้ถึงแล้วนะ เนี่ยมันก็จะหยุดจ่าย อันนี้มันก็เลยจูนนิดนึง ผม auto tune ที่สี่สิบนะครับ เดี๋ยวผมปรับสี่สิบห้าเนี่ย มันก็จะใช้สักพักหนึ่งในการ ปรับขึ้นไปนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะแปลง ตัวนี้ก็จะมี transfer output นะ ให้ดูกันตรงนี้หรอ นี่ ตัวนี้ก็จะมีขีดศูนย์ศูนย์หกก็จะมี transfer output นะครับ ตัวนี้มี transfer output ก็คือขาสิบเจ็ด สิบแปดนะครับ สิบเจ็ด สิบแปด เดี๋ยวกำลังจะทำแลบนะครับ ทำแลบ ชุดทดลองเพียบนะครับ ตัวนู่นหุ่นยนต์เต็ม ที่นี่ก็กำลัง test อ่ามาดู สี่สิบห้านี่ครับ อันนี้ก็จะมานิ่งที่ สี่สิบห้า อีกนะเห็นไหม Cycle Control นะครับ นิ่งนะครับ บวกลบนิด อ่า ถือว่า บวกลบหนึ่งนะ อันนี้ก็ เปิด พี ไอ ดี จูนทีเดียวก็จบนะครับ มันมี พี ไอ ดี ให้เราจูน ให้ ก็กำลัง test อยู่ อันนี้มัน ถ้าใช้ temp ตัวแบบนี้มันก็จบ มันก็ง่ายนะครับ เดี๋ยวถ้าใช้ พี แอล ซี ก็จะมีเขียนเขียนฟังก์ชัน พี ไอ ดี ใน พี แอล ซี นะครับ <coughs> เราก็จะมาพูดเรื่อง Auto Tune นะครับเพื่อ พี ไอ ดี คำนวณ พี ไอ ดี ว่าคำนวณแบบไหนนะครับ loop ให้ดูโดยภาพรวมเนาะก็ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะ เขียนโปรแกรม บน พี แอล ซี ซี เจ ทู เอ็ม นะครับ ใช้ พี ไอ ดี Control แต่ว่าชุดนี้ ตอนนี้ in นี่คือใช้ E ห้า ซี ซี เอาก็ใช้ E ห้า ซี ซี แต่เราจะ มันง่ายไปนะ มันง่ายไปใช้ ใช้ temp มันจบมันง่ายเลยก็คือซื้อแค่ซื้อ temp ไป ก็จบเลยเห็นไหมครับ เป๊ะนะครับ ไม่สวิงนะครับ อันนี้คือของจริงหมดแล้วนะ อ่าให้ดูใหม่อีกทีหนึ่ง ฮีเตอร์นะครับ ฮีเตอร์ temp นะครับ โอเค โอเค ถ้าติดปัญหาเรื่องเครื่องจักรสวิงนะครับ แนะนำให้เป็นรุ่นนี้นะ อ่าทวนอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นโมเดลชัดๆแล้วนะครับ ก็สนใจก็ ติดต่อทาง น้องเซลล์อมรอนได้เลยนะครับ ก็ ใช้ชุดนี้คู่กับ แต่อย่าลืมว่า temp จะต้องเป็น ซี เอ็กซ์ นะครับ จ่าย สี่สิบ ได้นะ นี่ครับ จะต้องเป็น E ห้า ซี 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 เอ็กซ์ นะครับ ถ้าเป็น อาร์ เอ็กซ์ คิว เอ็กซ์ จะใช้ไม่ได้เนาะ เพราะว่าตัวนี้จ่าย สี่สิบ ออกไปนะครับ ก็ต้องมาคู่กับ ตัวนี้เป็น สี่สิบ โอเค เดี๋ยว ก็จะประมาณนี้ครับ สี่สิบห้า เป๊ะนะครับ โอเค ถ้าติดฟังก์ชันอะไรก็ทักทายกันมาได้ โอเค ผม Watee.Thirachrak ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ อาจจะสั่นหน่อยเนาะ ขออภัยนะครับ